สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาดูเรื่องราวความรักนะ ในเดือนสิงหาคมปี 2564 นั่นเองค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาในรูปแบบของราศีนะ แต่เราจะมาแบบ pick a card กันบ้างละกันเนาะจะได้แบบว่าได้เลือกไพ่เป็นของตัวเองและก็ตรงสถานะของตัวเองด้วย ซึ่งอลิสก็แยกเป็นสถานะไปแล้วนะสำหรับใครที่อยู่ในสถานะไหนเนี่ยเข้าไปเลือกชมได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 3 สถานะและ 3 คลิปเลยนะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นของคนโสดและเป็นคนแอบชอบ สถานะแอบชอบด้วย และก็โสดแบบสนิทด้วยสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งอลิสจะให้ทุกคนเนี่ยเลือกจากการ์ดของThe Right Seer Tarot นะ ให้เลือกการ์ดให้ดูความรู้สึกจากภาพนะคะ รู้สึกชอบภาพไหนดึงดูดการ์ดไหนมากที่สุด ให้เลือกการ์ดนั้นนะคะ แล้วก็ไปฟังคำทำนายได้ โดยวันนี้จะใช้ตัวขยายความคือ The Book of Shadow Volume 2 นะจ๊ะ อ่ะถ้าตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วก็ง่ายๆเนาะในการเล่น pick a card อันนี้ก็เหมือนกันหมดทุกอย่างเลย ซึ่งอลิสอยากให้คุณเนี่ยคิดถึงสถานะตัวเองก็คือว่าถ้าโสดไม่มีใคร ให้คิดถึงตัวเองและตั้งคำถามไว้ในใจค่ะว่า ความรักในเดือนสิงหาคมของเรานี้จะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ถ้าใครมีตัวละครแบบแอบชอบกำลังชอบเขาอยู่แล้วแบบหมายปองอะไรอย่างเงี้ยให้เรานึกถึงหน้าเขาด้วย แล้วก็ให้ดูว่าความสัมพันธ์หรือว่ากับคนที่ชอบนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรในเดือนสิงหาคมนะ ถามเป็น2คำถามแบบนี้ละกันนะคะ ถ้าตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้ว หลับตาลงได้เลยค่ะ และตั้งคำถามอย่างที่อริสบอกไว้นะคะ ทำสมาธินะ พร้อมนะคะ 1 2 3 ลืมตาค่ะ สำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่1นะคะ คุณเลือกการ์ดใบนี้นะ เป็นรูปภาพนี้นั่นเองนะ ไม่เกี่ยวกับสัญลักษณ์ข้างล่างนะคะลิศอยากให้คุณทำความรู้สึกกับภาพมากกว่านะ รู้สึกดึงดูดก็แค่นั้นเลยนะโอเคสำหรับใบนี้นะคะ สิ่งที่เขาจะบอกเนี่ยก็คือเรื่องราวความรู้สึกของตัวคุณเองนั่นแหละ เพราะสถานะเนี่ยคุณเป็นคนโสดหรือคนแอบชอบ ซึ่งยังไม่ได้แบบ connect กันนะ คือแอบชอบเขาคือนั่งเพ้อนั่งฝันนั่งมโนคนเดียวอะไรเงี้ย ก็ถือว่าจะเป็นความรู้สึกของคุณเป็นหลักก่อนละกัน สิ่งแรกเลยในเดือนนี้นะ ความรู้สึกของคุณเนี่ยจะค่อนข้างแบบ feel good อลิรู้สึกว่าคุณค่อนข้าง open นะ เปิดใจค่ะ แล้วก็ค่อนข้างมีความสุขกับสิ่งรอบตัวเนาะ หรือสิ่งที่เราโฟกัสก็ได้ค่ะ คุณมีความสุขกับมันเนาะ มันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเรื่องแค่ความรัก หรือคนที่คุณแอบชอบนะ แต่อลิรู้สึกว่าคนกลุ่มนี้ค่ะ ค่อนข้างจะแบบ สนุกกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในช่วงจังหวะเดือนสิงหาคมเนี้ยมันเหมือนแบบสนุกกับมันมีความสุขกับมันแล้วก็แบบมีเขาเรียกว่า challenge กับมันด้วยนะคะจะแบบไม่ค่อยตายตัวค่ะอารมณ์จะสวิงขึ้นขึ้นลงลงตลอดเดือนเลยไม่ว่าจะเป็นต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนเรารู้สึกว่าคุณสวิงได้หมดเดี๋ยวคุณ deep down ได้ไหมได้แต่ถ้าคุณรู้สึกสนุกแต่ส่วนใหญ่แล้วอลิสต้องบอกว่ากลุ่มนี้ค่อนข้างจะแบบมีความเป็นตัวเองสูงอยู่แล้วค่ะคือเราชอบจะทำอะไรก็ทำเราคิดอะไรเราก็จะทำแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างแคร์คนอื่นคนรอบตัวหรือว่าสถานการณ์รอบตัวอยู่แล้วนะคะดังนั้นในเดือนนี้นะถ้าคุณไปอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอึดอัดรู้สึกแบบเศร้าเหงาหรือว่ามีเพื่อนที่แบบดิ่งๆอะไรเงี้ยคุณจะค่อนข้างเป็นพลังงานที่บวกสำหรับคนรอบข้างเลยนะเราเลยรู้สึกว่ามันเลยเกิดเป็นเรื่องราวของความรักด้านของความสัมพันธ์แบบเชิงมิตรภาพซะเป็นส่วนใหญ่นะคะถ้าสำหรับคนแอบชอบของคุณนะอลิก็ต้องมองว่าคุณเองค่อนข้างจะไปแอบชอบคนที่แบบมีโมเมนต์กับคุณเป็นเพื่อนคุณหรือชอบอะไรคล้ายๆคุณคนแบบนั้นเขาก็จะค่อนข้างแบบสบายใจที่อยู่กับคุณเหมือนกันนะคะดังนั้นในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะภาพรวมหรือว่าสถานการณ์ความรู้สึกของคนกลุ่มนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะจัดการได้มีบ้างค่ะสวิงขึ้นขึ้นลงลงนะแต่ทีนี้อลิสจะขยายให้นะคะสำหรับต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนนะคะหยิบให้มา3ใบแล้วเรามาดูต้นเดือนก่อนเลยนะคะพอเข้าโหมดของเดือนสิงหาคมแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนโสดทั้งหลายในกลุ่มนี้นะคะหรือคนแอบชอบก็แล้วแต่ค่ะ มันมีเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์อะไรได้บ้าง 1 คนที่ไม่มีใครเลยโสดแบบสนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกได้ว่าตัวเองจะไปเจอสิ่งที่ เขาเรียกว่าไม่ทันตั้งตัวหรือไม่ทันแบบว่าจะเตรียมใจสักเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องความรักแปลว่าคุณอาจจะได้เจอใครสักคนในช่วงต้นเดือนค่ะแล้วรู้สึกดีเอาอย่างนี้นะรู้สึกดีก่อนยังไม่ใช่เป็นการ feel แบบเฮ้ยรักแล้วโหยหาแต่มันจะเป็น feel เหมือนตกหลุมรักก็ได้นะคะตกหลุมรักในที่นี้จะเป็นคนหรือเป็นสิ่งของหรือเป็นเรื่องราวหรือสถานการณ์ก็ได้เหมือนกันเรารู้สึกว่าในโหมดของความรักคืออลิดะอยากดูเป็นเรื่องของชีวิตคุณด้วยความรักกับชีวิตคุณในเดือนสิงหามันก็เลยแบบว่าจะ relate กับความรักนิดนึงเนาะดังนั้นคนโสดค่ะในเดือนสิงหาคมดูนะว่าคุณเนี่ยช่วงต้นเดือนของอลิสคือ1ถึง10สิงหา1ถึง10สิงหาเนี่ยจะค่อนข้างได้เจอเรื่องเซอร์ไพรส์เจอเรื่องที่ไม่ทันตั้งตัวความรู้สึกใหม่ๆที่เกิดขึ้นหรือแม้เรื่องเก่ากลับมาย้อนมาก็ได้เหมือนกันเป็นการที่แบบเอ้ยแฟนเก่าทักมาคนคุยเก่าทักมาแต่ไม่ใช่เป็นการสานสัมพันธ์นะอลิสรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่คุณไม่คาดคิดมากกว่าดังนั้นเราก็เตรียมใจรอรับแล้วกันว่าวันที่1ถึงวันที่10สิงหาคมนี้มีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้พอเรามาเดินมาถึงกลางเดือนบ้างกลางเดือนคือวันที่11ถึงวันที่20นะอลิตั้งไว้ประมาณนี้11ถึงวันที่20ค่ะ ระบบจัดการของตัวเองนะในด้านความคิดเรื่องราวของความรักเรื่องราวของชีวิตไลฟ์สไตล์ของคนโสดหรือคนแอบชอบอลิสบอกเลย สำหรับกลางเดือนเนี่ยเป็นช่วงการแบบปรับสมดุลของตัวเองหลายๆอย่างหรือมองข้อผิดพลาดหรือทบทวนความสัมพันธ์ของตัวเองหลายๆเรื่องเหมือนกันใครที่แอบชอบเนี่ยอลิสบอกเลยนะว่าคุณจะเห็นข้อบกพร่องของคนที่คุณแอบชอบบกพร่องในที่นี้จะยอมรับได้หรือยอมรับไม่ได้ก็ได้เช่นเดียวกันไม่จำเป็นต้องยอมรับได้ถ้าคุณยอมรับเรื่องนั้นได้แล้วคุณก็จะรู้สึกเฮ้ยทำไมคนนี้เป็นคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้แต่กลับเป็นคนแบบนี้ที่เราแอบชอบอยู่นะสถานการณ์จะได้สารภาพรักไหมในช่วงกลางเดือนก็ยังไม่เห็นค่ะแต่มันเป็นจุดของการแบบได้เห็นเรื่องราวต่างๆที่เราเองไม่ได้ตั้งใจอยากจะรู้ไม่ได้ตั้งใจอยากจะเห็นเพียงแต่ว่าอาจจะทำจากพฤติกรรมของตัวเองหรือไลฟ์สไตล์ตัวเองดำเนินไปเรื่อยๆแหละแต่มันไปโป๊ะเช็คกับคนที่คุณแอบชอบก็ได้เหมือนกันส่วนใครนะคะที่โสดแบบสนิทเนี่ยยังไม่ได้เจอตอนต้นเดือนที่อลิสบอกไปว่าถ้าคุณเจอความรักหรือตกหลุมรักเนี่ยมันก็จะเป็นสถานการณ์ในกลางเดือนนี้ได้เลยว่ามันมีการที่แบบจะดูข้อบกพร่องหรือข้อดีของคนที่เราชอบแต่ถ้าคุณยังบอกว่าอลิสต้นเดือนฉันก็ยังไม่ได้เจอใครฉันก็ยังไม่ได้ตกหลุมรักใครเนี่ยอลิสบอกได้เลยว่ามันจะ scope ว่าคุณเองเนี่ยแหละตกหลุมรักตัวเองนะคะหรืออยู่กับตัวเองอยู่กับเรื่องราวที่ตัวเองต้องการโฟกัส แค่นั้นเลยดังนั้นความรักที่เป็นเชิงชู้สาวของคนกลุ่มนี้เนี่ยถ้าต้นเดือนไม่ได้เจอเนี่ยกลางเดือนคือเป็นเรื่องของตัวเองหมดเลยนะเป็นเรื่องสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้คาดหวังไว้กำลังอยากจะเรียนรู้หรือเป็น challenge ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ บทสรุปในปลายเดือนกันบ้างเนาะบทสรุปในสิ่งที่ไพ่บอกเนี่ยต้องบอกว่าคนโสดของกลุ่มนี้เหมือนได้เจอสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆว่ะเดือนนี้รู้สึกเลยนะกลุ่มนี้มีความสุขกับตั้งแต่ใบแรกแหละอะไรรู้สึกเลยนะคุณจะได้เจอความสุขความเป็นตัวเองหรือสิ่งที่คุณไม่คิดว่าคุณจะทำหรือคุณจะชอบคุณกลับชอบมัน ดังนั้นค่ะการเปิดใจที่อลิสพูดตั้งแต่ใบแรกขอให้คุณเปิดใจจริงๆนะถ้าคุณเลือกกลุ่มนี้แล้วคุณปิดใจเนี่ยเราบอกตรงๆว่าคุณอาจจะเลือกผิดทางก็ได้กลับมาเลือกไพ่คลิปนี้ใหม่ได้เลยเพราะว่าเรารู้สึกว่ากลุ่มนี้พื้นฐานจิตใจค่อนข้างเปิดมากๆแล้วก็ค่อนข้างแบบจะมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ไม่ได้แบบคาดหวังหรือจะต้องโหยหาว่าต้องมีเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้เหงาเป็นไหมเหงาเป็นอยากมีแฟนไหมก็อยากแต่บางทีแล้วบางทีคุณมีความสุขกับเรื่องนี้คุณก็จะลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปได้เลยกับสิ่งที่คุณคาดหวังดังนั้นเราเลยมองว่าสิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือว่าก็เรียนรู้ตัวเองไปค่ะเปิดใจแล้วก็รับเรื่องใหม่ๆเข้ามาในเดือนสิงหาคมนี้ให้ได้นะรับเรื่องใหม่มาปุ๊บเนี่ยคุณจะมีความสุขกับมันเชื่อลิเถอะว่าคนโสดของคนกลุ่มนี้ มีความสุขกับชีวิตมากๆนะคะไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะดิ่งไปขนาดไหนนะเราตัดเรื่องภายนอกออกไปก่อนนะพอลิดูในเรื่องของ part จิตใจดังนั้นถ้าคุณเป็นคนมีความสุขช่วยเหลือต่อไปค่ะเพราะเรามีความสุขที่เหลือเฟือแล้วกระจายความสุขออกไปทำให้คนที่เขาดิ่งหรือเขาไม่มีทางเลือกในชีวิตเนี่ยให้โอกาสเขาแชร์ริ่งเขาดึงเขา คุณทำแบบนั้นได้นะคะ แล้วจากนั้นมันจะกลายเป็นเสน่ห์ของคุณ และจะดึงให้คนเนี่ยเข้ามาหลงรัก เข้ามาแบบว่ามีใจให้กับเรา แล้วก็เปิดเป็นความสัมพันธ์ของเชิงชู้สาวได้นั่นเองค่ะสำหรับกลุ่มนี้ก็จะมีเท่านี้ในแค่เดือนสิงหาคมเท่านั้นนะ คลิปนี้เป็นยังไงถ้าชอบแบบ pick a card แบบนี้ คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะคะ ว่าคุณกลุ่มไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาดูเลยตั้งแต่แบบช่วงสิงหาคลิปนี้ดูได้ตลอดคุณ mark ไว้เลยนะคะ มาฟังมาเลือกลองเลือกดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะ ยังไงฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่2นะคะ คุณเลือกรูปใบนี้นั่นเองนะ อันนี้ความหมายข้างล่างอลิสไม่อยากให้คุณสนใจนะ เพราะอลิสอยากให้คุณทำความรู้สึกกับตัวของรูปภาพ แล้วก็ feeling ในภาพนั่นเอง ถ้าคุณชอบรูปนี้เรามาดูกันค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะสำหรับใบนี้คือเรื่องของตัวตน หรือเป็นเรื่องของความรู้สึกของคุณที่เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ และก็ถ้าใครมีคนแอบชอบเนี่ย มันจะดึงไปที่คุณและดึงไปที่คนที่คุณแอบชอบได้ด้วยเหมือนกันนะคะสถานการณ์ความรู้สึกมองว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามอลิสรู้สึกประโยคนี้สำหรับคนกลุ่มนี้ คนกลุ่มนี้ไม่ได้รีบร้อนที่จะมีความรัก คุณมองความรักเป็นเชิงสัจธรรมหรือความเป็นจริงนะ คุณเข้าใจในตัวเองว่าตอนนี้คุณต้องการความรักแบบไหน คุณต้องการความรักแบบเพื่อน คุณต้องการแบบมิตรภาพ คุณต้องการความรักแบบ support จิตใจ คุณต้องการความรักที่แบบหวือหวาแล้วแต่เลย แต่สิ่งสำคัญคือคุณไม่ได้รีบค่ะ เดือนนี้คุณจะรู้สึกเลยว่า อาจจะเดือนก่อนๆคุณอาจจะเจอแบบความรีบร้อนหรือแบบอยากจะมีมันเหงาจังเลย คาดหวังกับคนนี้จังเลย อยากจะบอกชอบเขาอยากจะสารภาพแล้วอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วเดือนนี้คุณเองจะไม่ค่อยแบบว่า เหมือนโฟกัสว่าจะต้องรีบหรือจะต้องเอาให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยมองค่อนข้างเย็นนะคะ แล้วค่อนข้างเปิดใจเหมือนกันกลุ่มนี้นะ ค่อนข้างเหมือนคนกลุ่มที่1ค่ะ กลุ่มที่1ก็เป็นคนเปิดใจ แต่ว่าเปิดใจในที่นี้กลุ่ม2เนี่ยไม่ได้เท่ากลุ่ม1กลุ่มนี้จะเป็น introvert ที่แบบว่าเปิดใจ เรามองว่าอย่างนี้นะ ไม่ได้เปิดเผยเรื่องราวชีวิตตัวเอง แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้น คุณเองก็จะมีเรื่องราวต่างๆในเรื่องของความรู้สึก หรือแม้คนที่คุณชอบเนี่ย เขาเองก็ค่อนข้างที่จะช้าๆนะ ไม่ได้รีบร้อนอะไร อยากจะใช้ชีวิตไปปกติ ถ้าใครมาชอบก็โอเค friendly กับ ค่อนข้างแบบไม่ได้ปิดอะไรหรือว่า ไม่ได้ต้องการหรือแบบผลักออกไปอย่างนั้นนะคะ ไม่ได้ต่อต้านความรักละกันเนาะ สำหรับกลุ่มนี้ก็เลยมองว่าโอเค เดือนนี้มันก็มีความกลางๆนะ ไม่ค่อยสวิงค่ะ จะค่อนข้างเป็นกราฟเรียบนะคะ ความรู้สึกกราฟเรียบเลย ไม่ได้มีอะไรแบบมาทำให้หวือหวาตกใจหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่ามันฟู มันอาจจะมีฟุ้งๆมโนกิ๊กกิ๊กยุ่งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับกลุ่มนี้ได้ไหมได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าทั้งหมดแล้วเรามองว่านิ่งๆเรียบๆช้าๆได้พร้าเล่มงามจำประโยคไว้นี้เลยในเดือนสิงหาคมเท่านั้นนะ เพราะว่ามันเป็น สโคปเวลาของเนี่ยคลิปนี้มีแค่เดือนสิงหาคม 64 ใครดูแบบว่าในช่วงอื่นเนี่ยก็เอาถือว่าเป็นคำแนะนำไปละกันเนาะแต่ถ้าตรงในตอนนั้นก็ถือว่าคุณเปิดใจกับไพ่จริงๆนะทีนี้เรามาใช้ไพ่ขยายกันบ้างนะคะขยายใน3ใบนี้จะเป็นพูดต้นเดือนกลางเดือนและก็ปลายเดือนนะคะ เข้าต้นเดือนก่อนเลยละกันต้นเดือนคือวันที่1ถึงวันที่10สิงหาคมเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนโสดหรือคนที่แอบชอบใครอยู่บอกเลยอยู่กับตัวเองจริงๆต้นเดือนก็ยังนิ่งยังเฉยยังแบบว่ารู้สึกสบายใจจะทำอะไรก็ทำแต่คุณเองไม่ได้เรียกร้องหรือว่าพยายามอยากจะได้สิ่งนั้นมาเนาะหรือแม้แต่คนแอบชอบไม่ได้กระตุ้นให้คุณรู้สึกแบบ เขาเรียกอะไรอะโหยอะแต่ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงคนที่แอบชอบไหมคิดถึงนึกถึงแต่ไม่ได้โหยแบบเฮ้ยทำไมอะทำไมเขาไม่ตอบฉันมานั่งแบบว่าอารมณ์ดิ่งๆเราคิดว่าไม่ใช่นะกลุ่มนี้ไม่ใช่อารมณ์แบบสวิงมานั่งมโนร้องไห้ร้องห่มหรือต้องการเขาถ้าคุณเป็นแบบนี้นะถ้าคุณเป็นแบบนี้นะคุณไปเลือกไพ่ใหม่เลยคุณไม่ใช่คนกลุ่มนี้แน่ๆเพราะกลุ่มนี้จัดการอารมณ์ตัวเองค่อนข้างดีแล้วค่อนข้างเรียบเฉยนะคะมีความรักได้แล้วก็ค่อนข้างรักเป็นเราเลยไม่ค่อยเป็นห่วงเลยนะแต่ในช่วงต้นเดือนนิดนึงคุณแอบคิดถึงคนเก่าๆเรื่องราวเก่าๆได้เช่นเดียวกันค่ะอาจจะไม่ต้องเป็นคิดถึงแฟนเก่านะแต่เป็นสถานการณ์เก่าๆแบบรักครั้งแรกของเราเป็นยังไงนะ เมื่อตอนนั้นเรารู้สึกดีจังเลยที่เราชอบคนคนนี้คิดถึงเหตุการณ์เก่าๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอยู่ในช่วงต้นเดือนนี้นะคะแต่ว่าเรามองว่าเป็นเรื่องปกตินะมันก็จะฟุ้งมากลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้นเดือนก็มองว่าไปเรื่องของความสบายๆกับเรื่องอื่นเนี่ยการงานการเงินการเรียนแล้วแต่เลยนะแต่เข้ากลางเดือนเนี่ยเราบอกเลยว่ากลุ่มนี้เอ้ย เจอหรือเปล่าเนี่ยเจอหรือเปล่าอลิบอกเลยนะกลุ่มนี้ช้าๆได้พร้าเล่มงามแต่ถ้าช่วงกลางเดือนเนี่ยรุกได้ก็รุกเพราะว่าความสัมพันธ์ของคนที่มีคนแอบชอบหรือคุณเจอแอบชอบคุณรู้สึกตอนต้นเดือนก็ได้นะคะแต่คุณยังไม่ได้อะไรแล้วรู้สึกว่ามันมีการ ขยายต่อกับความสัมพันธ์อะมันอาจจะไม่ได้คอมมิตเมนต์เป็นแฟนอะไรขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่ามันก้าวไปอีกก้าวหนึ่ง กลุ่มเนี้ยช่วงกลางเดือนจะก้าวไปอีกก้าวหนึ่งกลางเดือนคือวันที่ 11 ถึงวันที่ 20 สิงหาคม 11 ถึง 20 สิงหาคมช่วงจังหวะเนี้ยถ้าเรารู้สึกอะไรแล้วเราอยากจะบอกเขาอยากจะสารภาพรักอยากจะบอกชอบเขาเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่คุณจะแสดงความรู้สึกออกไปแบบจริงใจโดยที่ไม่ยัดเยียดความรู้สึกหรือเป็นภาระทางอารมณ์ให้กับเขานะเรามองว่าจังหวะมันมีแต่คุณต้องมองจังหวะด้วยอลิคงไปบอกกับทุกคนไม่ได้ว่าจังหวะนี้ดีหรือไม่ดีเนาะแต่ให้คุณเนี่ยใช้เซนส์หรือความรู้สึกของตัวเองค่ะเพราะว่าในตัวของความรักนะมันยังไงก็ต้องมาจากตัวเองอะ่ะคุณจะให้ใครตัดสินในเรื่องของแบบสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ไม่ได้เพราะต่อให้เขายัดเยียดว่าคุณต้องทำแบบนั้นแบบนี้คุณก็ทำได้ไม่ตลอดไป กลายเป็นว่าความรักก็เลยถูกกดดัน ดังนั้นอย่าไปกดดันอะไรเขาแล้วกัน ถ้าจังหวะคุณรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้อ่ะลิศก็คือปล่อยค่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่าลิศบอกไปแล้วว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่คุณเนาะ ไพ่นี้มันเป็น general มันอาจจะไปตรงกับใครก็ได้ หรือมันอาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้เหมือนกัน ดังนั้นเลยอยากให้ดูสถานการณ์ด้วยตัวของตัวเองด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าใครแบบโสดสนิทมองว่ากลางเดือนน่าจะได้เจอใครสักคนเนี่ย มาทำให้กระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ กระชุ่มกระชวยหัวใจตัวเองให้เรารู้สึกว่า เอ้ยได้รักเป็นนะ ได้รู้สึกคนนี้น่ารักดีจังเลยอ่ะ อยากคุยอ่ะ ลองคุยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เพียงแต่ว่านะ บอกเลยพอมันเจอแล้วเนี่ย ปลายเดือนเราไม่อยากให้คนที่แบบโสดสนิทแล้วเจอแล้วไปคาดหวังนะ เรารู้สึกได้ว่า ความรู้สึกกลุ่มนี้เนี่ย มักจะมีอะไรซับซ้อนอยู่ตลอด เหตุและผลมันค่อนข้างเยอะ ตรรกะเยอะนะคะ เจอรัก รักดีหรือเปล่า เขามีความแบบแตกต่างไหม มันใช่จังหวะไหม ฉันควรจะโฟกัสไหม ไม่หรอก ฉันไม่รักเขาหรอก นี่แหละคือข้อเสียของคนกลุ่มนี้ในเดือนสิงหาคมที่คิดเยอะเกินไป คิดแทน คิดไปหมด อะไรติดอะไรมา คิด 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 คิดอยู่อย่างนั้นนะคะ จนบางทีแล้วคุณไม่สงบนะคะ แล้วมันก็ไม่มีสติทำอะไรไปมันก็เลยกลายเป็นความยัดเยียดไปซะทุกอย่าง เลยอยากให้ระวังเรื่องตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ ทีนี้เนาะอลิสอยากมองว่าใน2ใบนี้อลิสควบคู่แล้วกันระหว่างปลายเดือนกับกลางเดือนเนี่ยมันมี2ทางมากเลยนะสำหรับคนที่เจอคนถูกใจกับคนที่ไม่ได้เจอเนี่ย เรารู้สึกว่ากลุ่มนี้มันเป็นเรื่องของแบบความรู้สึกจากตัวของคนที่เลือกก็คือคุณนั่นเอง ไม่ได้โยนไปที่ฝั่งที่คุณต้องการที่จะรู้ เพราะเรื่องทั้งหมดแล้วมันเกิดขึ้นจาก feeling ทั้งนั้น ดังนั้นค่ะการวางนะคะวางความรู้สึกต่างๆที่มันแบบว่าไม่จำเป็นอะ เอามันออกไป อะไรที่ไม่สำคัญ อะไรที่มันไม่ได้ส่งผลดีต่อชีวิตเนี่ยตัดทิ้งไปบ้างนะคะ เลือกสิ่งที่สำคัญเป็นพอ เพราะว่าคนโสดจะบอกว่ากลุ่มเนี้ยจะเจอคนที่รักเลยชอบเลยใช่เลยไหม มันมีสิทธิ์อยู่แล้วในช่วงกลางเดือน แต่ถ้ามันไม่ได้เจอจริงๆเนี่ย สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องกลับมาที่ตัวเองว่าเราเองนั่นแหละที่เองยังไม่พร้อมที่จะมีใคร หรืออยากจะเปิดรับใครเข้ามาเราเองอาจจะใช้ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ที่ปิดกั้นเกินไปนะคะ หรือเหตุผลเยอะเกินไป มันเลยยังไม่สามารถที่จะทำให้ใครเนี่ยเข้าถึงเราได้นะคะ เพราะกลุ่มนี้ก็ยังเป็นคนกลุ่มหนึ่งเลยค่ะที่เข้าถึงคุณยากมากๆนะคะ เอาเป็นว่าเรื่องราวตรงนี้อลิสฝากไว้ให้คิดละกัน แล้วก็มีอะไรถ้าคนชอบแบบนี้เนาะชอบแบบ pick a card มากกว่าราศีก็มาฟังกันได้นะคะ มาคอมเมนต์พูดคุยกันเล่าเรื่องราวของตัวเองได้ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่3นะคะเป็นรูปนี้นั่นเองเนาะ ความหมายข้างล่างไม่มีผลนะคะอยากให้มีความรู้สึกกับ feeling ของภาพใบนี้และคุณเลือกมาแล้วเนาะมันส่งผลเรื่องอะไรคะสำหรับใบนี้นะคะในเดือนสิงหาคมปี64นี้ค่ะเรื่องราวความรักความรู้สึกของคนโสดและคนแอบชอบนะ ต้องบอกว่า มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันจะ เขาเรียกอะไรอะดึงออกมาเป็นความรู้สึกได้หมดเลยอลิรู้สึกว่าคนกลุ่มนี้เหมือนเจอ passion ใหม่เจอเป้าหมายใหม่เจอสิ่งที่ต้องการใหม่ๆเกิดขึ้นเนาะใครที่แอบชอบคนคนหนึ่งอยู่อาจจะเปลี่ยนคนแอบชอบเลยก็ได้เหมือนกันเหมือนแบบเฮ้ยจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ชอบคนนี้แล้วเราอาจจะชอบคนนี้เนี่ยมันมีความสวิงหรือมันมีเรื่องที่เราแบบ ไม่ทันตั้งตัวว่าเฮ้ยทำไมเราคิดแบบนี้นะคะความรู้สึกของคุณจะค่อนข้างมันเป็นเหมือนกันเขาเรียกเป็นอะไรอะพลังมันออกมาจนแบบเนี่ยคุณเห็นไหมนะคะอลิสให้ดูภาพด้วยนะ เหมือนตัวตนบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ได้รู้อ่ะคุณกลับจะมารู้ในเดือนสิงหาคมหรือรู้ใจตัวเองในด้านของแบบความรักก็ได้ค่ะอย่างบางคนอ่ะเพิ่งมารู้ตัวว่าจริงๆแล้วความรักยังไม่จำเป็นเลยตอนนี้ฉันต้องการเรื่องของงานเงินแล้วก็เป้าหมายในชีวิตอย่างบางคนบอกเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วบางคนก็จะเจอจุดของความรักว่าเฮ้ยทำไมเราแบบว่าละเลยเรื่องความรักมาแล้วก็ไม่ใส่ใจคนรอบข้างมันก็ได้เหมือนกันมันเป็นเรื่องของความรู้สึกในเดือนสิงหาคมที่คุณกำลังจะแบบพุ่งความเป็นบางอย่างออกมานะคะเป็นความรู้สึกอีกบางสิ่งบางอย่างที่จับต้องไม่ได้มันเป็นนามธรรมมันตีความอะไรลำบากมันต้องตีความกับคุณคนเดียวดังนั้นในเรื่องของการอ่านไพ่แบบนี้มันคือ general ดังนั้นนะมันตรงกับคุณสุดๆเลยก็ได้หรือมันอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยแต่สิ่งสำคัญให้นำคำแนะนำหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเอาไปปรับใช้แล้วก็ระมัดระวังตัวจะดีกว่าในการฟังพวกนี้เนาะอันนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ใน YouTube เนี่ย คลิปแบบนี้เยอะมากๆเลยมีทั้งคำแนะนำที่ดีนะคะมีทั้งด้านลบด้านบวกดังนั้นฟังแล้วใช้วิจารณญาณในการรับฟังเลยเพราะว่ากลุ่มนี้ลีต้องบอกว่าสุดโต่งมากๆได้รับอะไรมาคือคิดหมดเอามาหมดหรือบางทีแล้วพลังงานมันจะพุ่งก็เอาออกไปให้หมดเราเลยอยากให้เฟดลงบ้างเนาะพลังงานคุณสูงจริงๆนะในเดือนสิงหาคมแต่ทีนี้ในช่วงอลิจะขยายความต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนนะคะใช้ตัวขยายความตรงนี้เพิ่มเติม ช่วงต้นเดือนค่ะวันที่10วันที่1ถึงวันที่10นะคะ1ถึงวันที่10อลิสแยกเป็นวัน timing แบบนี้เลย1ถึงวันที่10ค่ะค่อนข้างโอเคจัดการได้นะจัดการได้เรื่องหลายๆอย่างความรู้สึกนะคะจะรักจะชอบจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่อนข้างจะแบบดึงเข้ามาได้ ได้ดีแล้วก็ปล่อยออกไปได้ดีค่อนข้างจะรีแลกซ์อยู่ในช่วงต้นเดือนยังไม่มีอะไรหวือหวายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะใช้ชีวิตปกติเรื่อยๆนะคะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอยากไปไหนไปอยากกินอะไรไปหรืออยากจะทำอะไรใหม่ๆก็เริ่มต้นได้เหมือนกันในช่วงต้นเดือนแต่เรื่องของความรักอลิสรู้สึกว่ายังไม่มีความรู้สึกตรงเนี้ยออกมาเยอะอาจจะรักตัวเองก็ได้นะคะ feel รักตัวเองเกินไปแล้วก็อยู่กับตัวเราเองนั่นแหละดีที่สุดแล้วฉันเองก็มีความสุขไปคนแอบชอบก็ปล่อยให้เขาไป มีความรู้สึกอะไรก็ปล่อยไปอะไรเงี้ยคุณจะค่อนข้างปล่อยอะในช่วงต้นเดือนนะแต่พอเข้าสู่โหมดของ กลางเดือนแล้วเนี่ยวุ่นวายแล้วค่ะน่าจะวุ่นวายเรื่องความรู้สึกแล้วก็เรื่อง สิ่งเร้าต่างๆเนี่ยในช่วงกลางเดือนจะค่อนข้างวุ่นวายมากนะกลางเดือนของอลิสคือวันที่11ถึงวันที่20 11ถึง20สิงหานะคุณจดได้จดนะลองดูมา test กันว่าแม่นไหม <laughs> นะคะเรารู้สึกว่า10ถึง20เนี่ยค่อนข้างยุ่งเลยยุ่งในเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องหาเงินหรือเรื่องเป้าหมายใหม่ๆที่คุณอยากจะทำหรือบางทีตีกับตัวเองด้วยนะถ้าใครแบบไม่มีงานไม่มีเป้าหมายหรือ passion ที่ต้องมานั่งควบคุมอะไรคุณก็ฟุ้งอยู่กับเรื่องตัวเองนั่นแหละค่ะฟุ้งกับคนที่แอบชอบหรือว่ามโนกับสิ่งที่เขาเป็นนะเขาเป็นอะไรเขาเป็นแบบนั้นทำไมเขาไม่ตอบเราชอบไปเราทำแบบนี้ดีไหมอะไรเงี้ยค่ะวุ่นวายแล้วค่อนข้างเพ้อแล้วก็คิดเยอะคิดแยะคิดจนบางทีแล้วมันก็ไม่ได้ส่งผลดีเท่าไหร่อาจจะปวดหัวด้วยซ้ำนะคะแล้วเกิดความวุ่นวายใจนะช่วงกลางเดือนอยากให้ระวังเป็นหลักเลยค่ะเพราะว่าต้นเดือนอ่ะดูฟรีไงพอมันดูฟรีดู feel ไปมันก็เหมือนแบบ สายรุ้งหรือเมฆที่ฟ้าใสมากๆมันก็อาจจะมีเมฆครึ้มมาโดยไม่ทันตั้งตัวก็เหมือนกันต้นเดือนมันรู้สึก feel ดีแต่กลางเดือนกลับฟุบฟับเลยดังนั้นเนี่ยสำหรับคนกลุ่มนี้เลยนะหนึ่งเลยต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนทุกอย่างจะเปลี่ยนแบบฟุบฟับนะคะมันไม่ใช่สวิงแบบพลิ้วไหวแต่มันจะแบบฟุบฟับเหมือนสายฟ้าเปลี่ยนอารมณ์ได้อย่างนั้นเลยนะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไบโพล่ากินอย่างนี้เลยมันเป็นแบบนี้เลยนะแต่ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะช่วงปลายเดือนไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นช่วงของการคัดแยกตัวเองล่ะค่ะจัดการทบทวนตัวเองให้ดีนะเพราะว่าต้นเดือนนี้หนักสุด ปลายเดือนนี่หนักสุดเลยปลายเดือนคือตั้งแต่21ถึง30นะคะ31เนาะสิงหาคมนะคะเรารู้สึกได้ว่า10วันนี้เป็น10วันอันตรายของคนกลุ่มนี้กลางเดือนเนี่ยมันก็ขั้นแค่เป็นการเปลี่ยนอารมณ์แบบฟึบฟับใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องที่แบบจะต้องจัดการนู่นนี่นั่นความวุ่นวายใจหลายๆอย่างแต่ปลายเดือนเนี่ยมันจะแบบโหเป็นถาโถมเลยสำหรับกลุ่มนี้เรื่องความรักอาจจะปล่อยได้ปล่อยไปก่อนเลยถ้าคุณไม่ได้มีฟีลที่อยากจะรักนะคะหรือการที่แอบชอบใครแล้วคนนั้นมีเจ้าของผิดที่ผิดทางรักสามเศร้าเราสามคนไปรักคนที่ไม่เหมาะสมหรือบางทีไม่ใช่จังหวะที่จะไปรักมาหมดเลยนะกลุ่มนี้เราเลยรู้สึกว่ากลับมาที่ใบตัวตนแหละว่าคุณเองจะรู้สึกอะไรก็รู้สึกแบบสุดโต่งทำก็ทำเต็มที่รู้สึกเต็มที่แล้วบางทีแล้วมันใช้เป็นอารมณ์จนเกินไป นะคะ ความรักคืออารมณ์อย่างที่อริสว่ามันถูกต้องยังไงความรักมันก็คืออารมณ์เราต้องใช้หัวใจในการตัดสินด้วยแต่เหตุและผลมันจะเป็นตัวยุบค่ะยุบเราลงมาว่าเมื่อไหร่ที่เราใช้หัวใจหรืออารมณ์มากเกินไปนะคะมันจะเกิดเป็นพลังงานที่ทำให้แบบสุดท้ายแล้วคุณเองจะควบคุมมันไม่ได้แต่ไอตัวตรรกะหรือพวกสมองเนี่ยมันจะมาเป็นตัวดับนะคะดับความฟุ้งคุณเฮ้ยเหตุผลมันไม่ใช่แล้วว่ะเฮ้ยเราทำแบบนี้ไปมันเกิดแบบนี้ว่ะมันจะเริ่มคิดแบบนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณมีแต่อารมณ์เนี่ยคุณจะไม่มีเหตุผลเลยจะทำอย่างนั้นไปเลยรู้สึกจะทำอ่ะก็จะเอาอ่ะอย่างเงี้ยมันก็เลยจะกลายเป็นการบีบคั้นหรือเกิดความเห็นแก่ตัวในใจได้เหมือนกันดังนั้นมันจะไม่ใช่ความรักแล้วแต่มันจะกลายเป็นความเห็นแก่ตัวทันทีนะคะดังนั้นกลุ่มนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนเป็นต้นไปช่วงแรกถ้าจิตใจ feel มันดีมากพยายามกั้นตัวเองนิดนึงค่ะว่าเฮ้ยเราเอาเวลาที่เรา feel ดีเนี่ยไปต่อยอดเนาะหรือเวลาช่วงที่ยุ่งช่วงกลางเดือนที่ได้บอกว่าจะมีเรื่องวุ่นวายอะไรเข้ามาเนี่ยพยายามจัดแจงระบบไลฟ์สไตล์ตัวเองจัดตารางชีวิตตัวเองใหม่ๆทำอะไรให้มันใหม่ๆขึ้นอย่าไปจมอะไรกับเรื่องเดิมหรือพยายาม ไปรับปัญหาของคนอื่นมาอันนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะฝากไว้ประมาณนี้สำหรับคนกลุ่มที่3ทุกๆคนเลยนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะคอมเมนต์พูดคุยกันค่ะเล่าเรื่องตัวเองได้นะคะถ้าชอบในเรื่องของการ pick a card นะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย